ตอนนี้พวกเราอยู่ที่กาญจนบุรี เย้ โอ้โหอันนี้น่ากลัว เราจะให้เล่นเกมตักเงินเลย เออยิ้มเลยเอ้ยอ่ะ
ตอนนี้บอกไว้ก่อนว่า ลุงหมากจากช่องกัสจัง จีร่าหายไปแล้วนะครับ ไปกระสายน้ำไปแล้ว
มีจากช่องด้วยนะ
ไฟไหม้ผมก็ว่าอยู่ว่ามันเป็นควันควัน
อ่ะฮะ ใช่เนี่ยเขาใส่เป็นเส้นเลยเนี่ย
ว่าอยู่ว่ามีควันควัน
ทุกคนสนุกมาก สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้พวกเราอยู่ที่กาญจนบุรี เย้ ตอนนี้เรามาคาเฟ่อะตรงนี้ยังไม่เสร็จอีกนะ คือซิปมันกินผ้า
อ่า
ก็แวะมาที่คาเฟ่บารมีกันนะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่แบบน่าแวะมาถ่ายรูป แล้วก็อยู่ในเมือง แต่ว่าเราอ่ะจะไปพักที่โรงแรมกันที่มันไกลในเมืองนิดนึง
อ่า
เดินทางอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เลยว่าจะแวะมาเปิดคลิปที่นี่ก่อน คาเฟ่บารมีเขาบอกว่าถ่ายรูปสวยนะหมามีหาข้อมูลมาเพราะหมามีเป็นสายคาเฟ่ทริปเนี้ยเราอ่ะพาทีมงานทุกคนนะคะ มาเที่ยวกันนะสามวันแล้วก็จะอยู่โรงแรมกันยาวๆเลย เรามา vlog กันสามวันที่กาญจนบุรีจ้า ถึงล็อบบี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเช็คอินกันนะคะทุกคนซึ่ง
เราจะมีทั้งหมด สาม ห้อง สาม แบบเนาะที่เราจองเอาไว้นะคะ
ได้กุญแจห้องเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็ห้องไม่เหมือนกันเนาะห้องของอาจารย์เนี่ยจะเป็นพูลวิลล่านะคะ ซึ่งพูลวิลล่าของอาจารย์อ่ะต้องบอกก่อนว่านอนได้แค่สองคน เพราะก่อนหน้านี้เราถามมาแล้วว่านอนสามคนได้ไหมแบบว่าเพิ่มเตียงเสริมเนี่ย
เขาก็บอกว่าไม่ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าเราอยากนอนเบียดกัน สาม คนเนี่ยก็ไม่สามารถเนาะ
ซึ่งตัวห้องพูลวิลล่าของกัสจังก็จะเป็นห้องที่วิวดีที่สุดนะคะ สวยที่สุดเป็นด้านพูลวิลล่าที่ติดกับตัวน้ำอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะได้บรรยากาศเวลาเนี่ยเราบินโดรนขึ้นมาแบบนี้เราก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยวิลล่าของเรามันเป็นสระที่ติดกับแพน้ำแล้วมันได้บรรยากาศมากๆเนาะแล้วก็ตัวด้านในของห้องนะคะ จะสวยขนาดไหนเดี๋ยว เรานั่งรถกอล์ฟไปกันเดี๋ยวทุกคนไปดูพร้อมกันค่ะที่นี่ก็บรรยากาศดีมากนะคะ ทุกคนก็มีลิงด้วยนะคะ ก็คือเวลาขึ้นรถมาอาจจะมีลิงมาเกาะนะคะซึ่งลิงนี่ก็ไม่ดุเท่าไหร่นะ เพราะว่าดูท่าทางมีอายุนิดนึง
แต่ว่าจะเป็นลิงที่สู้แสงไม่ค่อยได้นะแต่ต้องใส่แว่นดำด้วย แต่ว่าเป็นลิงที่เขาเรียกว่าเข้ากับมาตรการโควิดเพราะใส่แมสด้วยนะฮะ
เดี๋ยวจริงๆให้ดูบรรยากาศห้องของทุกคนแหละ แต่เดี๋ยวไปดูห้องที่สวยที่สุดก่อนก็คือห้องของเรานะคะ ว้าว นี่ไง เดินมาในรูนี้แอบเห็นแล้วของเรานี่ เป็นแบบเป็นแพ floating อยู่แบบนี้นะคะ แต่ว่ามุมที่สวยอะมันจะอยู่ฝั่งนู้นทุกคน เพราะว่าฝั่งนู้นมันจะเป็นสระเนาะ โอ้โหอันนี้น่ากลัวชันมาก พูลวิลล่าลาฟค่ะ
ถึงแล้ว มาลุ้นกันว่าจะสวยขนาดไหน มีออดด้วย
ว้าว อันนี้ห้องน้ำทุกคนห้องเป็นสไตล์แบบไม้ๆนะคะ สะอาดมาก อันนี้ shower อันนี้เตียง แล้วก็นี่ค่ะ นี่ ความสวยของห้องนี้ก็คือนี่เลย สระว่ายน้ำค่ะ เป็นสระของเรา private pool และที่สำคัญทุกคนอุ้ย นอกจากบรรยากาศจะดีอย่างนี้แล้วคือเวลาว่ายน้ำมาถ่ายโดรนนะลงมามันก็จะสวยใช่ไหมเห็นกับวิวธรรมชาตินะป่าไม้แบบนี้นะคะตรงนี้ค่ะก็มีบริเวณสำหรับใครที่ไม่อยากว่ายน้ำนั่งนอนเล่นมือถือหรืออยากทำอะไรก็ว่าไปอ่านหนังสืออะไรนี้ก็ได้ก็คือรับกับธรรมชาติเต็มๆเลยนะคะ ว้าว ละน่ารู้นะคะเรากลับมาที่สะพานชันนี้อีกแล้วอ๋อเพิ่งรู้ว่าปกติคือมันจะไม่ชันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้น้ำน่าจะลงไปประมาณสักสามเมตรได้ครับ
หนูต้องหันข้างเลย คือมันเป็นสะพานแบบเขาเรียกว่าความสูงความต่ำอะลอยตามน้ำคือมันชันมากเขาบอกว่าถ้าน้ำมันขึ้นมันก็จะไม่ชันขนาดนี้
มันก็จะลาดกว่านี้ไงถึงว่าเขาเลยทำเป็นขั้นบันไดไม่ได้ไงเพราะมันต้องขึ้นลงตามลำดับน้ำ
อ๋อเพราะว่า
โทษครับอันนี้เอาไว้ที่ห้องครับผมกระจังไว้ห้องขอโทษครับขอโทษ
มามา
มันเป็นน้ำมันก็เลย นี่ไม่ได้เหมือนทำบันไดไม่ได้ใช่ไหมอ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่
รัตนา
เรียกทำไม
อะไรคุยกับหมอปลาเลย
ไอคนนี้มันปากไม่ดี
ไหนกินอะไรบ้าง
ต้มจืด แกงเขียวหวาน
เฮ้ยไม่ใช่เขียวหวานแกงป่า
แกง ฮะแกงปลาไก่
เดี๋ยวกันยัง
แกงป่าไก่
เดี๋ยวยัง
รัตนา
ว่ายังไง ไม่ต้องเรียกฉันปวดหัวมากมาลุงหิวยัง
หิวแล้วครับ
อ่ะโอเคจะให้เล่นเกมซะหน่อยจะจะกินก่อนหรือจะเล่นเกมก่อน
เอา เอาเอา
กินก่อนนะ
อ่ะกินก่อน
ผัดผัก
ลุงมากินแบบโตค็อกเทลเหรอคะ
ครับ
อย่างผมนี่อย่างนี้นี่เรียกข้าวบาตรพระนะลุงเนี่ยรวมๆ
ก็ใช่ฮะ
เออผมชอบ
พระย่อมรู้นะระวังจะมีคนมาดักแอบยิง
มากับตำรวจสี่คนนะ
เออ
โอ้เหยาะเหยาะที่น้ำปลานะ
น้ำปลาพริกน้ำปลา
เอาล่ะหลังจากที่ทุกคนดินเนอร์เสร็จนะคะตอนนี้ก็จะถึงเวลาที่จะพาทีมงานของเรามาเล่นเกมกันแล้วนะคะนี่จะเป็นโต๊ะเล่นเกมกันทุกคนเดี๋ยวเราจะอธิบายกฎกติกาให้กฎกติกาให้ฟังนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะมีซองตรุษจีนให้คนละอันเนื่องจากเมื่อวานวันเกิดลุงใช่ไหมให้ลุงเริ่มก่อน
เฮ้ย
เนาะอ่ะอันนี้ลุงเก็บซองแดงเอาไว้นะซองเปล่ากฎกติกา
กติกา
มีอยู่ว่าโอเค นี่ เราจะให้เล่นเกมตักเงินเลยเฮ้ยยิ้มเลยเอ้ยอ่ะแล้วก็ เรากระจายเงิน
แล้วแล้วแล้วลุงจะตักได้เหรอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
จะตักได้เหรอเนี่ย
คุณดูนะฮะมีตั้งแต่ยี่สิบบาทนะฮะหนึ่งร้อยก็มี
เฮ้ยเห็นเห็นม่วงม่วงแวบแวบนะเนี่ย
นี่แบงค์ห้าร้อยนะครับ
ห้าร้อยก็มี
แบงค์พันก็มี
แบงค์พันก็มี
เฮ้ยมีแบงค์เทาด้วย
เอ
Oh my god.
อ
เอาเซเอาเซ
นี่ เดี๋ยวเราให้ตักเงินนี่ด้วยการปิดตา จับเวลาหนึ่งนาทีปิดตาแล้วก็ตักเงินเงี้ยตัก
แล้วจะตักได้ไหมเนี่ย
เอาก็ต้องแล้วแต่ความสามารถตักได้เท่าไหนก็เอาไปเท่านั้น ภายในหนึ่งนาทีตักได้เท่าไหนเอาเท่านั้นให้ลุงเริ่มก่อนเลย
แมสแมส
ลุงหน้ากากลุงอยู่ไหนอะปิดตาตัวเองเลย
ผมบอกผมบอกฟิกให้ลุงสัตว์ละกัน
ไม่ขี้โกงนะไม่ขี้โกงนะไม่ขี้โกงนะ
เราใช้หลักการซื่อสัตย์ใช
หนึ่งนาที่นะหนึ่ง
ไม่
หลัก
นาทีนะ
ขี้โกงนะ
การโตมาไม่ก็อาจจับตะหลิวก่อนจับตะหลิวก่อน
เออ
นี่อ่า
ไม่ขี้โกงนะ
อ่ะอันนี้นะ
เออไม่ขี้โกงนะไม่ขี้โกงนะอย่าขี้โกงเขานะ
อ่าถือนะ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัด
อ่าเดี๋ยวจับเวลาให้
จับเวลาจับเวลาหนึ่งนาทีนะ
อ่าเดี๋ยวคนพร้อมนะหนึ่ง
สอง
สองสามเริ่ม
หมดเวลา
หมดเวลา
ลูกเอาซองไปทำไมอ่ะ
อันสุดท้ายสนุกสุดหยิบซองมาได้ด้วย
ไม่รู้ซองมาได้ด้วย
อะไรเนี่ยลุง
โอ้เกือบไม่เหลือให้ใบ
ไม่เหลือเลยนะไม่เหลือเลยนะ
ยี่สิบเพียบ
ไปน้ำตาล่วงแล้วนะ
ยี่ ยี่สิบบานเลย สองพันสอง
สองพันสอง
อ่ะ
สองพันสี่
โอ้สองพันสี่เป๊ะ
โอ้
เป๊ะเลย
ย โบนัสโบนัส
นี่นะครับยังเหลืออีก
นี่ไว้ปิดตานะครับ
โตไปไม่โกง
หนึ่งใบนะครับ
เยอะเหลืออีกสองใบ
เหลืออีกสองใบ นะครับแบงค์ห้าร้อยยังมีอีกใบหนึ่ง
เหลือห้าร้อยอีก
จำกลิ่นไหมอ่ะ
พร้อมนะครับ
พร้อมไหม
ลุงช่วยด้วยนะ
พร้อมนะครับ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามไป
สองสามไป
ไปแล้ว
ไป สี่เร็ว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 
ไปดิไปดิไปดิ
เร็ว
ช่วยแล้วเนี่ยตาช่วยแล้ว
ไม่ได้เลยอุตส่าห์ช่วยดันมาแล้วของลุงนี่ช่วยแกล้งแกล้งลุงออกได้ซ้ำนะ
ยังอยู่ครบเนี่ย
เออเฮอ
ของไว้นี่ช่วยให้ใบได้
สามสี่ห้าหกร้อยสี่สิบ
เสียงมันแผ่วๆอะเนาะ
วงวานน้องอ่ะ
บาท ขอบคุณคร
อ่ะอ่ะสังสารน้องอ่ะให้น้องสักตดเจนอ่ะหนึ่ง
บ
จีนะปรบมือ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 
พัน
ขอบคุณครับบอส
ให้น้องเพิ่มให้น้องเพิ่ม
โอ้ใจดีนะฮะบอสใจดี
มาที่เหลือเราเอาไปกินขนมกับแกมค่ำคืนนี้นะคะ ก็คือเงินก้อนสุดท้ายของเราแล้วนะคะ
มีอะไรจะพูดไหมฮะเนื่องในโอกาสวันปีใหม่ของจีนนะฮะพูดกับบอสหน่อยฮะ
อ่า ซิงกดเตือนไหลกดเตือนไหลสังเกตถูกต้องแรกกันเลย
เอาแป๊บนึงนะครับแรกๆอ่ะมันมาเหมือนจีนหลังๆอ่ะเริ่มออกเวียดนามยังไงไม่รู้เอาแม่ออกนิดนึงแม่ออกนิดนึง
ก็ขอบคุณบอสกัจจังนะครับผมมีตังค์ไปเลี้ยงสาวแล้วลุง
สาวที่ไหนวะพันหก
ตัดไม่ถูกเลย
ขอบคุณคุณกัจจังมากครับและก็มามีด้วยครับขอบคุณมากครับสำหรับปีนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ไม่ต้องนิดนึง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะป่าเดี๋ยวเราไป
ครับผม
เฮงๆรวยๆปัง
โอเคซินเจียอยู่
คืนนี้
ซินนี้หัว
คืนนี้ good night
ๆนับหนึ่งถึงสิบนะปล่อยแก๊สมาอีกสักทีเถอะ
ลงมาลง
ลงมาทำได้เหรอสักพักหนึ่งเงี้ยเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ก็จะบอกว่าลูกอะใช้หนูเป็นเครื่องมือดูได้ว่าหนูกำลัง
แสดงว่าโดนน้องโดนน้องแกล้งมาตลอด น้องตดอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน
ก็คิดถึงเมีย
ก็มันคง
Day two.
Morning นะคะทุกคนเดี๋ยวจะแอบให้ดู floating breakfast ก่อนที่จะมาจัดการตัวเองนิดนึงนะคะ นี่คือ floating breakfast ที่เขามาให้ตอนเช้า โอเค สารภาพเลยว่ายังไม่ได้อาบน้ำทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็คือเราอ่ะจะลงน้ำใช่ไหมถ่ายรูปแบบ floating อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ตอนเย็นนะจะมีกิจกรรมขึ้นแพค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คิดว่าลุคแต่งหน้าก็คงแบบไม่อะไรมากมาย จริง ๆ ก็อยากปล่อยผิวสดเลยด้วยซ้ำนะ แต่ว่าเนื่องจากว่ากระจังแบบแพ้เนาะก็ตามใต้ตาหรือว่าขอบปากอะไรเงี้ยมันก็จะคันแล้วมันก็จะแดง มันก็ควรจะกลบด้วยเครื่องสำอางนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีการลงผิวปกปิดนิดนึงนะคะ เพราะว่าตามผิวมันก็จะมีความแดงๆ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มบำรุงผิวใสกันก่อนเลยนะคะ เริ่มต้นกันด้วยครีมก่อนเลยนะคะ ครีมที่กระจังใช้ตอนนี้นะคะ ก็คือใช้ตัวนี้ ตัวนี้นะคะคือ
ชุลาโกลวครีม
นะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของผิว glow ฉ่ำน้ำแล้วก็เพิ่มคอลลาเจนใต้ผิวนะคะ แล้วสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสิวหรือว่ารอยดำรอยแดงอะไรเงี้ย ตัวนี้คือจะเห็นผลชัดมากเพราะว่ากระจังอะใช้ตามเพื่อนกระจังที่ปกติแล้วเขามีรอยแบบรอยสิวรอยดำอะไรเงี้ยตามหน้าเยอะมากแต่อยู่ดีๆ คือมันจางเยอะมากทุกคน เราก็เลยใช้ตามเพราะว่านางหน้าใสมากนะ แต่ว่าส่วนตัวกระจังอะไม่มีรอยสิวไม่มีอะไรแบบนี้ มีแต่ปัญหาเดียวก็คือพวกฝ้ากระนะคะ ก็เลยอ่ะเอามาลองใช้ดูเผื่อปัญหาฝ้ากระจะดีขึ้น แล้วก็จากที่ใช้มาอันนี้คือกระจังใช้ไปประมาณน่าจะครึ่งกระปุกได้แล้วอะกระจังก็รู้สึกว่าใช้แล้วมันก็รู้สึกว่าหน้าใสนะเวลาไม่แต่งหน้า แล้วก็ที่ชอบคือมันรู้สึกว่าผิวเรา glow glow อะมันดูฉ่ำน้ำฉ่ำแบบไม่ใช่ฉ่ำเหมือนคนทาแบบไฮไลท์อะไรเงี้ยมันดูฉ่ำเหมือนแบบผิวมันดูแบบเต่งๆสุขภาพดี ถ้าเกิดว่าใครอ่ะที่ใช้ตัวอื่นอย่างเช่นพวกเซรั่มหรืออะไรเงี้ยก็แนะนำให้ลงก่อน เพราะว่าตัวเนื้อครีมตัวเนี้ยค่อนข้างหนักนะ ควรจะเป็น step สุดท้ายเลยนะคะ ซึ่งใครสนใจนะคะจะสั่งจุฬาโกครีมเดี๋ยวจังจะทิ้งช่องทางการติดต่อออนไลน์ของเขาไว้ให้ เพราะว่าตัวนี้ก็จังสั่งออนไลน์มาไม่ใช่พวกเคาน์เตอร์แบรนด์เนาะสั่งตามเพื่อนมานะคะ ต่อไปเราก็ต้องลงกันแดดทุกคนอย่างที่บอกคือเป็นคนมีฝ้ากระ เพราะฉะนั้นกันแดดสำคัญมาก กันแดดก็ลงของคิสึนะคะ แต่ว่าไม่มีของแล้วไม่ได้ผลิตแล้วนะ ก็เลยจะไม่พูดเยอะเพราะว่าทุกคนก็จะไปหาซื้อตามไม่ได้ เป็นแบรนด์ที่กระจังทำมา สิบ ปีแล้ว แต่ว่ากันแดดไม่ได้ผลิตแล้วนะคะ ตอนนี้โซเอานะ เป็นกันแดดฉีดหน้าก็ได้ฉีดตัวก็ได้นะคะ ปรับผิวให้ขาวสว่างใสขึ้น ไหนๆก็มาใส่ glow glow แล้วเดี๋ยวแอบลงความ glow glow นิดนึงนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็น palette ของตัว Dior ตัวนี้เลย มันจะเป็น highlighter จะมีทั้งหมดสี่เฉดก็เดี๋ยว
จะอาจจะลงตัว highlighter สีชมพูให้เหมือนแบบว่าแก้มวาวๆชมพูนิดนึงเนาะตรงหน้าแก้มแบบนี้นะคะ
ตอนนี้มีชาวแก๊งมาตามค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำ activity ข้างนอกนะคะ ชาวแนงชาวแนงชาวแก๊งเดินมา Good Morning นะ อันดับแรกเลยของลุคนี้ก็คือเป็นการเน้นบำรุงผิวอย่างที่บอกนะคะ ก็คือใช้ครีมที่ทุกคนคิดว่าใช้แล้วมันทำให้ผิวดีขึ้นนะ ส่วนตัวของอาจารย์ก็คือใช้ตัวนี้นะคะ จุฬาโกครีมนะ ก็คือรู้สึกว่ามันทำให้หน้าใสแล้วก็หน้าฉ่ำวาวนะคะสำหรับใครที่มีพวกรอยสิวหรืออะไรเงี้ยลองใช้ดูนะแล้วราคามันก็ไม่แพงอ่ะทุกคนยังไงก็ไปลองสั่งซื้อดูได้ตามช่องทางการจำหน่ายที่เด้งขึ้นตามนี้เลยนะคะเฮียรู้ไหมแพรอยู่ไหน
แพรแพรไหนอะ
เดี๋ยวจะมารับใช่ไหม
ใช่
เหมือนกูเลย เราคิดไปเองว่าแยกคือแพรเป็นแพรรวมเฮียนี่
แต่รวม
นี่คือแพรนี่ เนี่ยเขาเดินไปนั่งกันเนี่ยคือแพรอ๋อ หนูเพิ่งรู้ งั้นหนูไปใส่ชูชีพก่อนก็ว่าแล้วมีบอกเดินมาดุใส่ชูชีพใส่ชูชีพ หนูก็บอกว่าเดินบีบตรงนี้คือแพรยังไม่มารับขอบคุณครับพี่ เดี๋ยวเราจะลงด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้คลิปไม่ดี น้องไบร์ทบอกตากล้องบอกว่าห้ามว่าผมนะคะ เพราะคนถ่ายเป็นใครครับ นี่แล้ว ถ่ายตรงนี้สิ
Two thousand years later.
มาบ๊วยเลยนะคะ เป็นไงมั่ง
กังวลใช่ไหมเห็นยังไม่มา
ฮะ
กังวลหรือเปล่าเห็นยังไม่มา
รู้รู้ว่ามาได้
มาที่โหลเลยเนี่ย
เย้ยเกือบโหลเกือบโหล
คนอื่นโลกอ่ะ
เป็นไง เป็นไงบ้าง ดูแต่กล้องสิ
มีเก้าอี้ มันไม่ขึ้น
ลุงเซแล้วอ่ะ
เอาตรงนี้แหละ
ลุงเซแล้วอ่ะ
ตอนนี้บอกไว้ก่อนว่า ลุงหมากจากช่องกัจจังจีร่าหายไปแล้วนะครับไปกระสายน้ำไปแล้ว
มีจากช่องด้วยนะ อย่างน้อยบอกช่องถูกเว้ย อะไร
เป็นไงบ้างครับ
ถามเราเราเป็นไงบ้าง
เออผมก็เหนื่อยอยู่นะเนี่ย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
พี่ก้องดิหมดสภาพ
ไม่เหนื่อย ตาแอบแดงเบาๆเลยนะทุกคนหลังจากที่ขึ้นแพลงเล่นน้ำไปใช่ไหมก็โอเคตอนนี้อาบน้ำสระผมเรียบร้อยแล้วนะคะที่สภาพเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าผมก็คือมันยังเป่าแห้งสุดไม่ได้อะเนาะเพราะว่ารีบเรานัดกันแบบภายในยี่สิบนาทีภายในครึ่งชั่วโมงแล้วทีเนี้ยผมก็จะเป็นผมต่อเวลามันจะเป่าทีอะแล้วถ้าทำผมด้วยเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งก็เลย feel มาประมาณว่าเป่าให้มันแค่หมาดๆก็คือยังไม่แห้งเท่าไหร่นะแล้วก็เนี่ยแหละตามสภาพตามเวรตามกรรม ส่วนหน้าจริงๆมันก็หลุดไปแล้วแต่ว่ากระจังเป็นคนแต่งหน้าเร็วก็คือสิบนาทีนะก็กลับมาเป็นแบบนี้ได้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะอย่างที่บอกคือถ้าเราบำรุงหน้าดีถ้า base พื้นฐานมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะอย่างเงี้ยมันก็จะข้าม step ของการทำพวกแบบผิวพวกลงรองพื้นพวกอะไรไปได้เยอะเพราะฉะนั้นผิวอะกระจังก็แทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะเดี๋ยวเราไปหาทุกคนกันก็คือเมื่อกี้ใช่ไหมที่เราลงแพเนาะเราก็ไม่มีกล้องถ่ายเนาะตอนเรากระโดดลงน้ำแบบลอยตามน้ำกันมาลอยเป็นกิโลเลยทุกคนสนุกมากแล้วก็ไอตอนที่ลอยน้ำอ่ะเราผ่านร้านอาหารร้านนึงซึ่งร้านนั้นอ่ะเรามองกันว่าเฮ้ยมันดูสวยแล้วก็ดูน่ารับประทานมากทีเนี้ยพอขึ้นแพกันปุ๊บเราก็เลย search ชื่อร้านอาหารปรากฏว่าเป็นร้านที่แบบเฮ้ยดูมีมุมถ่ายรูปสวยเยอะแยะมากแล้วก็ดูน่ากินอ่ะก็เลยว่าเดี๋ยวแบบอยากเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงเพราะว่าไม่ไกลจาก
ทำอะไรอ่ะ
อุ้ยไม่บอกหรอกไม่บอกหรอกว่ากินคินดูอยู่
นะคะ
แก๊งคินดู
แก๊งคินดูค่ะ
แล้วแก๊งเนี้ยเขาระเบียบวินัยมากคือเขาจับเวลาในการกินจริงๆนี่กินมาแล้ว
ถึงแล้วครับ
อุ้ยสวยเลยอ่ะพอมาถูกทางไฟแบบสวยมาก เขาบอกว่าอาหารหรือเครื่องดื่มแล้วก็ไฟเริ่มตกไม่รู้ว่าไฟจะติดไหมไม่เป็นไรค่ะกินในที่มืดก็ได้ถนัดอยู่เหมือนกันกินเงียบ
ครับ
พอดีจะปิดออเดอร์หนึ่งทุ่มอะค่ะ
กี่โมง
เข้าไปสั่งเลยไหมคะ
ได้ครับ
สั่งเลยค่ะ
ได้ครับ อ๋อนี่ไงที่เขาบอกว่าไฟมันจะดับ
เฮ้ยแต่ว่าสวยมากพอไฟดับตรงนู้นน่ะภูเขาดูดิอ่ะติดเลย มีค่ะ ตัวเองอันนั้นมันเป็นแบบที่พักเหรอคะหรืออะไรที่ตรงภูเขาอ่ะเป็นไฟชั้นๆ
ไฟไหม้
ไฟไหม้ผมว่ามันเป็นควันควัน
ใช่เลยเขาใส่มันเป็นเส้นเลยนะ
ว่าอยู่ว่ามีควันควัน
ไฟไหม้แบบ ไม่ได้อันตรายอ๋อไฟป่าไหม้เฉยๆโอเค
เขาทำอะไรกันครับ เขาทำอะไรกันครับทุกคน
อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ
โอ้โหนี่คินดูเอาอยู่เลยนะคะเนี่ยคือมันล้นมากทุกคนกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสอะไม่โฟกัสเลยแหละไม่ใช่ไม่ค่อย คือมันเยอะมากอุ้ยน่ากินอ่ะ อาหารกาญจนบุรีคืออร่อยมากงงมาก ผ้าคือแบบแซ่บ ไม่ใช่ผ้าโทษที หมู วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะพวกเราก็พร้อมที่จะเช็คเอาท์กันแล้วทุกคนนี่สะพานมันเริ่มไม่ชันขึ้นตอนเช้าแต่คุณฟ้าบอกว่าตอนเช้ากว่านี้คือไม่ชันกว่านี้อีกก็เดี๋ยววันนี้เราเช็คเอาท์แล้วเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันคือหลังจากคาเฟ่เราจะไปร้านอาหารกันเพราะว่ากระจังเห็นว่ารูปของร้านอาหารอะสวยมากและนอกจากนั้นคือตั้งแต่อยู่โรงแรมอะอาหารอร่อยทุกมื้อไม่เคยกินอาหารโรงแรมแล้วรู้สึกว่าโหมันอร่อยทุกมื้อได้ขนาดนี้งงมากทั้งแบบ breakfast ทั้งเย็นอะ
ถูกต้องร้านที่จะไปก็คือชื่อร้านว่า
แอดชันชลาค่ะ
ค่ะหรือว่าชานแบงก์ก็ได้
ครับอันนั้นชลาครับผมเอาว่ายังไงร้อน
คือเมื่อเช้าอะในไลน์บุฟเฟ่ของอาหารเช้ามีผัดซีอิ๊ว
อืม
อร่อยมากค่ะ
ไม่ไม่ได้กินรอไปกินที่ชานชาลาทีเดียวนะคะ
นะคะ
โอเคปะเดี๋ยวขึ้นรถกันค่ะไปเจอกันคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารนะจ๊ะ
พี่ก้องไปไหนครับ
การไปโดดน้ำ
สักที
ตอนนี้นะครับบอสไม่อยู่กัจจังจีร่าไม่อยู่ยึดช่องเลยครับ
เฮ้ย
ยึดช่องแล้วนะครับตอนนี้เราจะเอาลูกหมูลงน้ำ <laughs> เฮียกับคุณก้อง ลูกหมูลอยน้ำมาแล้วครับ <laughs> คือน้ำแรงมากนะครับผู้ใหญ่ลงได้แต่เด็กๆลงไม่ได้นะครับ ดูดแล้วดูดแล้วใช่ไหมจับได้ไหมทันไหม ทันไหมทันไหม อืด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 เกาะ
วิวโปรดของฉันคือเธอรู้หรือเปล่า กี่ปีก็ไม่เคยเก่าหรือเบื่อ
ใหญ่มากนี่ข้างหลัง โอ้โห บรรยากาศร้านดีมากทุกคน บรรยากาศรอบๆก็คือแบบมีหมอกมีควันมีสวนอะไรเงี้ย คือเดินเข้ามาเมื่อกี้ถ่ายคอนเทนต์ TikTok ถ่าย story แบบสุดฤทธิ์สวยมาก แล้วก็อาหารนะสั่งมาห้าอย่าง แต่ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราว่าเราคงสั่งเพิ่ม อันนี้คือเฮียบอกว่ารอกินดูนะ
ใช่ค่ะ เหลืออะไรอะคะ
อันนี้คือน้ำพริกไข่ปูปะ
ใช่
ของโปรด
กินที่บอกเวลแล้ว อุ้ยจังชอบมาก
ชอบมากน้ำพริกไข่ปู นี่ก็เป็น สาม วันนะคะ in กาญจนบุรีทุกคนก็คือเป็น vlog ที่ส่วนมากอยู่กันที่โรงแรมนั่นแหละ แต่ก็มีคาเฟ่ มีร้านอาหารมาสอดแทรกอะไรเงี้ย สมมติว่าใครอยากตามรอยมาก็จังมองว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาการ แล้วก็จังรู้สึกว่า productive ที่สุด คือเหมือนแบบรู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็มีกิจกรรมค่อนข้างครบถ้วนที่สุดสำหรับส่วนตัวนะ ที่พักถูกใจ อาหารก็ถูกใจประเด็นรสชาติดีอะไรเงี้ยก็ตามรอยกันมาได้นะคะปิดคลิปแค่นี้นะสำหรับใครที่แบบว่ามาดู vlog เรานะคะ อยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนต่อแนะนำกันได้นะ ว่าจังหวัดไหนมีที่ไหนแบบน่าพักน่ากินอะไรเงี้ยเราก็อยากไปตะลุยกินตะลุยเที่ยวนะคะ โอเค เราไม่ bye bye นะ เราจะกินต่อ
อร่อย
อร่อยอร่อยมาก
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ลูกชิ้นยัดไข่
ไข่เค็มเหรออ๋อเหรอ
มียืนเลยอ่ะ น้ำพริกไข่ปูมันไม่เหมือนที่อื่นมันเป็นเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะแซ่บมาก